สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยาเรนจะมาอยู่ในช่วงเปิดกล่องนะคะ พอดียาเรนเพิ่งสั่งเครื่องปรุงไปค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ายาเรนสั่งอะไรกันมาบ้างค่ะ ไปกันเลย มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเปิดอันนี้ก่อนเนาะ นี่ มาแล้วค่ะ อันนี้คือสาหร่ายนะคะ เดี๋ยวยาเรนจะขึ้นราคาให้ดูนะคะว่าประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องใหญ่กันเลยเนาะ แพ็คของมาอย่างดีเลยนะคะ ดูสิ นี่ค่ะ อันนี้สำหรับทำชูชินะคะ หรือว่าคิมบับ อันนี้เป็นกะทินะคะ อันนี้หน่อไม้ค่ะ โอ้โห แพ็คมาอย่างดีเลยทุกคน คือเขาแพ็คมาดีเนี่ยคือดีแล้วนะคะ <laughs> เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แพ็คมาดีเนี่ยคือดีค่ะ ของจะได้ไม่เสียหายเนาะ อันนี้คือพริกแกงนะคะ เราจะทำอะไรดี คนรอสามีดีไหม มันเปิดลำบากมากทุกคน เพราะว่าเขาแพ็คมาดีมากเลย อันนี้ถือเป็นคำชมนะคะ เพราะว่าแพ็คของมาดีจริงๆ บางเจ้าไม่แพ็คของดีแล้วของแตกนะคะ เพราะว่ามันส่งทางไกล โอเคทุกคน อันนี้น้ำมันงานะคะ น้ำมันงาเอาไว้ทำคิมบับนะคะ ใส่พวกอาหาร โอ้โห ขวดสุดท้าย โอ้ยเหนื่อย เสร็จแล้วค่ะทุกคน เหนื่อยมาก ทุกคน ราคาสินค้ายาเรนจะแจ้งเป็นราคาเต็มนะ ส่วนเว็บไซต์การสั่งซื้อยาเรนจะทิ้งไว้ใต้ description box นะคะ นี่ค่ะทุกคนของที่ยาเรนสั่งมานะคะ อันนี้คือน้ำมันหอยนะคะ เห็นไหมคะ น้ำมันหอยเนี่ยราคาอยู่ที่ 33 เทเลนะคะ ส่วนน้ำมันงาเนี่ยอยู่ที่ 50 เทเลค่ะ อันนี้พริกแกงนะคะ พริกแกงแดงนะคะอยู่ที่ 31 เทเลค่ะ แล้วก็อันนี้กะทิค่ะ กะทิอันเนี้ยเราไม่เคยกินเลยนะคะ แต่เห็นมันราคาถูกแล้วก็เป็นของไทยด้วยเราว่ามันน่าลองอะค่ะ ก็เลยซื้อมาลองดูเนาะ ปกติเราจะกินอีกยี่ห้อหนึ่งคือยี่ห้ออร่อยดีค่ะ สีเขียว อันนั้นคืออร่อยมากๆค่ะ อันนี้เท่าไหร่นะกะทิ 13 ค่ะ อันนี้หน่อไม้นะคะ อยู่อันนี้ราคา 16 เทเลค่ะ อันนี้เสือทำชูชิหรือว่าทำคิมบับนะคะ ราคา 20 เทเลค่ะ อันนี้สาหร่ายค่ะ สาหร่ายมี 10 แผ่นนะคะ ราคา 20 เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ยาเรนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกคน บ๊ายบาย